ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องทำไมไม่กล้าที่จะทำ และถ้าไม่ทิ้งสิ่งที่ผิดโดยเร็ว ก็จะสะสมสิ่งที่ผิดนั้นติดตามไปอีกมาก เพราะฉะนั้นคนที่มีความเข้าใจถูกต้อง ก็จะทำสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่หวั่นไหวครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ แล้วก็พระธรรมมีประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นจะไม่กล่าวพระธรรม เพื่อให้คนอื่นได้เข้าใจหรือเพราะเหตุว่า ถ้าเราเป็นคนที่หวังดีนะคะพร้อมที่จะเกื้อกูลคนอื่นก็ต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือความเข้าใจที่ถูกต้องในพระธรรมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราพูดคำว่าเมตตาเฉยๆแล้วก็พยายามท่องเมตตานะคะแต่เมตตาคือความหวังดีพร้อมที่จะเกื้อกูลและทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นประโยชน์อื่นไม่เท่ากับการที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้เข้าใจพระธรรมวินัยเพราะฉะนั้นการมีเมตตาจริงๆนะคะก็คือให้คนอื่นได้รู้ความจริง ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแล้ว